สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะเมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆอ่ะเจอกับครูแจวอีกแล้วนะคะ อ่ะวันนี้เจอกันก็มี อ่ะประสบการณ์ดีๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไร เดี๋ยวครูแจ๋วจะให้เด็กๆฟังเพลงเพลงนี้นะคะ อ่ะอยากฟังกันหรือยังเอ่ย อ่า อยากฟังแล้วใช่ไหมคะ อ่ะไปฟังกันเลยค่ะ Let's go
บ้านฉันมีนกกระจอกส่งเสียงจอกจอกอยู่บนชายคา บ้านฉันมีแมวมีหมา มีปลาในตู้กระจก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก มันบินพ้นหกไปมา บ้านฉันมีดอกไม้สวย บ้านฉันมีกล้วยไม้ป่า บ้านฉันมีบ่อเลี้ยงปลาตอนเย็นกลับมาช่างเพลินใจ พวกเราทุกคนมีความสุขล้นที่บ้าน หลังจากช่วยแม่ทำงาน หลังจากช่วยแม่ทำงานเราต่างชื่นบานที่บ้านของเรา บ้านฉันมีนกกระจอกส่งเสียงจอกจอกอยู่บนชายคา บ้านฉันมีแมวมีหมา มีปลาในตู้กระจก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก มันบินพ้นหกไปมา บ้านฉันมีดอกไม้สวย บ้านฉันมีกล้วยไม้ป่า บ้านฉันมีบ่อเลี้ยงปลาตอนเย็นกลับมาช่างเพลินใจ พวกเราทุกคนมีความสุขล้นที่บ้าน หลังจากช่วยแม่ทำงาน หลังจากช่วยแม่ทำงานเราต่างชื่นบานที่บ้านของเรา
จบไปแล้วนะคะ เพลงบ้านของฉันค่ะ อ่าพร้อมไหมคะอ่าแล้วบ้านของเด็กๆเป็นบ้านแบบไหนกันบ้างล่ะคะอ่า บ้านของแต่ละคนนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะลูกอ่าบางบ้านก็จะมีเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ บางบ้านก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ และวัสดุที่ใช้ทำบ้านของแต่ละหลังก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ บางบ้านก็ทำจากไม้ไผ่ บางบ้านก็ทำจากบ้านไม้นะคะ บางบ้านก็จะทำจากอิฐอ่าใช้ปูนนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทานไม่เหมือนกันนะคะอ่าเด็กๆอยากมีบ้านแบบไหนกันเอ่ยอ่าเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาให้เด็กๆไปฟังนิทานนะคะ เรื่องเพนกวินน้อยหาบ้านอ่าพร้อมไหมยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะเพนกวินน้อยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านอากาศหนาวมาก เจ้าเพนกวินไม่ชอบอากาศแบบนี้เลย เพนกวินน้อยนึกในใจ ที่อื่นจะหนาวแบบนี้หรือเปล่านะ เพนกวินน้อยสงสัย ฉันต้องลองออกไปหาบ้านหลังใหม่ดูดีกว่ามาแล้วนะคะ เพนกวินก็ออกเดินทางทันที เพนกวินน้อยขึ้นไปบนแผ่นน้ำแข็งลอยไปถึงชายป่าแห่งหนึ่ง มันขึ้นฝั่งแล้วไปเดินสำรวจ เจอกับป้าหมีและบ้านหลังหนึ่ง เพนกวินน้อยถามป้าหมีว่า ป้าหมีคะ สิ่งที่ทำด้วยไม้ไผ่นั่นน่ะ คืออะไรคะ ป้าหมีก็ตอบว่า นั่นคือบ้านของมนุษย์ที่ใช้อยู่อาศัยยังไงล่ะ ช่วยป้องกันความหนาวและลมได้ด้วยนะ เพนกวินน้อยดีใจมาก งั้นหนูเข้าขอเข้าไปอยู่เลยนะคะ เพนกวินน้อยก็เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นทันที ในขณะนั้นเอง เกิดลมพายุพัดอย่างรุนแรง บ้านของเพนกวินก็ล้มพังคลืนลงมาทันที เพนกวินน้อยเสียใจมาก ร้องไห้ ฉันต้องหาบ้านหลังใหม่อีกแล้ว น่าสงสารเจ้าเพนกวินเหลือเกินนะคะ เพนกวินน้อยก็ออกเดินทางต่อไปอีก นั่งเรือต่อไปตามแม่น้ำเพื่อตามหาบ้าน เพนกวินน้อย เดินทางมาถึงฝั่ง เจอบ้านหลังหนึ่ง มีเด็กผู้ชายนั่งตกปลาอยู่ด้วย โอ้โห บ้านของเธอน่าอยู่จังเลย ให้ฉันอยู่ด้วยได้ไหม แล้วบ้านของเธอทำจากอะไรน่ะ เด็กผู้ชายก็ตอบเพนกวินว่า บ้านของฉันน่ะเหรอ ทำด้วยไม้นะสิ มันแข็งแรงด้วยนะ อ่าแล้วก็อยู่เย็นสบายด้วย เธอจะอยู่กับฉันไหมล่ะ เพนกวินน้อยดีใจมาก ตกลงฉันจะอยู่กับเธอนะ เพนกวินน้อยก็ตัดสินใจ พักอาศัยกับเด็กผู้ชายคนนั้น ทันใดนั่นเอง น้ำก็ได้เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จนขึ้นมา ถึงกึ่งกลางบ้าน เกือบจะถึงหลังคาบ้านอยู่แล้ว เพนกวินน้อยตกใจมาก ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันต้องหาบ้านหลังใหม่ เพนกวินน้อย ตัดสินใจ นั่งเรือต่อไป ตามแม่น้ำ จนกระทั่ง มาเจอกับบ้านหลังหนึ่ง โอ้โห บ้านหลังนี้สวยจังเลย เพนกวินมองเข้าไปด้านใน บ้านหลังนี้ ต้องอยู่สบายแน่ๆเลย มีใครอยู่ไหมนะ เพนกวินน้อย ก็ได้เดินเข้าไปข้างในแล้วก็เคาะประตูเรียก มีคนออกมาเปิดประตู และก็พาเพนกวินเข้าไปข้างใน เพนกวินน้อย ถามเจ้าของบ้านว่า บ้านนี้ทำด้วยอะไรเหรอ ถึงได้อบอุ่นและก็สบายอย่างนี้ เจ้าของบ้านก็ตอบว่า มันทำจากอิฐยังไงล่ะ มันแข็งแรงแล้วก็อบอุ่นมาก เจ้าเพนกวิน ถูกใจเป็นอย่างมาก เพนกวินน้อยล้มตัวลงนอน หลับไปอย่างมีความสุขค่ะ อ่า เห็นไหมคะ บ้านอิฐนะคะอ่าแข็งแรงแล้วก็น่าอยู่มากเลย อ่าแต่สุดท้ายแล้วนะคะ เพนกวินก็ต้องกลับไปอยู่ที่ไหนคะลูก อ่าบ้านของเจ้าเพนกวินเป็นบ้านอะไรคะ เป็นบ้านน้ำแข็งนะคะอ่าเพนกวินก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านของเพนกวินเองเพราะว่าไม่มีที่ไหนที่สบายและอบอุ่นไปกว่าบ้านของ เราเองนะคะ อ่า เอาละค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ อ่ะ เล่มนี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นำหมายเลขของวัสดุที่ใช้สร้างบ้านนะคะ เอาไปเติมให้ตรงกับบ้านแต่ละหลังด้วยนะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เติมให้ตรงด้วยนะคะลูก และอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ อ่า แล้ว บ้านของแต่ละคนนะคะ อ่ะ ไม่ว่าจะบ้านหลังเล็กหรือบ้านหลังใหญ่นะคะ สำคัญที่ความรักแล้วก็ความอบอุ่นของคนในบ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะลาเด็กๆไปก่อน อ่า สวัสดีนะคะ